วันนะพี่น้องครับมาต่อกัน อี พี ที่สองครับผมมาแล้ว มาแม่พี่สีพุ่นพุ่นพุ่นปาด
เออเบื่อ
พุ่นน่ะเฮ็ดเพอเวอร์อยู่มือนี่
ว่าไงดอกนี่
คลิปสองคลิปแรกบ่ทันได้ใหญ่เด้นี่ คลิปแรกยังเป็นดอกน้อยๆอยู่บ่นี่คลิปสองพี่น้องเอ้ย
บายมากคือเป็นจังซี่เนาะบัดนี้
พุ่น
อันนี้เหี่ยวเหรอ
อุ้ยบ่เอาดอก
อุ้ย
บ่เอาบ่เอาเดี๋ยวมันก็อันนี้
มีหนอน
เออตัวนี้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
อันนี้ล่ะ นี้ได้เหรอ
ได้เพราะว่ามันไม่มีหนอน
โอ้เสียดายแท้
โอ้มันบุ๋มแล้ว มารุ่นดอกนี้ครับผมพี่น้อง ดอกใหญ่ๆนี่ป้าด
สิได้บ่เนาะบัดนี้เนาะ เจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบจะว่าจักปี
ประมาณเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบใครอยู่เด้
เจ็ดสิบก็ยังดีนะโอ้
ว้า
ย ใครอยู่ดอกเจ็ดสิบ
เอาอยู่บ่
บ่เอาดอกเอาไปซะ บ่ต้องเอาปล่อยมันเป็นเสียซะ
เสียดาย
โอ้เอาซะสิก็อย่างโอ้เนี่ยไปบีบก่อนจ้อย
เป็นเสือมัน
เปิด นี
อื
่
มค่ะ
เก็บดอกงามๆมวนๆน้ำกันนี่ครับผมพี่น้อง พุ่นนะพุ่นดอกหนึง เทิงเพอเวอร์เกือบ พุ่นน่ะพุ่นน่ะสองดอกหนึงทั้งคนคู่
โอ้ยเนาะปีนจะได้จะขึ้นไปบัดนี้
ปีนปีน ปีนขึ้นไป
ตกลงมา หาเบรกก่อน
ครับปืดพี่น้อง ปอดหมูนี่ หมูนี่แม่ครับ พุ่นน่ะโอ้ยพี่พี่พี่ พี่พี่เห็ดตัวนี้พี่น้อง พี่
พี่พี่อะไร
ปาด พี่น้อง ปาด ดอกเห็ดแม่พี่น้องเป็นเงาเป็นเงาอยู่ครับผม พี่
อืมนี่
ปา ด
ของละถ้วยละถ้วย พี่พี่สอง
อีพีสอง
เบิร์ด เบิร์ดแห้งหรอื
ป ด ปาด ปาดพี่น้อง
ส่งแห้งปานนี่เบิร์ดแห้งเลย
ปืด พุ่นว่าหันพี่ฮอดินโทรมาพี่น้องกำลังสิพากันทวงเฮ็ดซะเหรอ พี่ฮอดินโทรมาถามว่าอายุทูบผมก็ลงบ่ได้เพิ่นว่า มื้อนี้อันพากันนั่งพักนั่งเฝ้าเฮ็ดบาดนี้พี่น้องเว้ากัน ปนี้พออันตั้งแต่พี่ว่างจากพี่ฮอดินแล้วพาพาเฮามาทวงกันต่อนะ <laughs> บ่บ่อยก็เลยว่าปืดบักแงงนึงมากัน เก็บเก็บเก็บ
โอเค
เมือดแห้งนะเมือดแห้งหยอดข้าวต้มให้พี่น้อง
ไปถ่วงกันละ
พุ่นนะ เอ้ยหน่อไม้โอ้ย <laughs> โอ้ย
ไปหอดหน่อไม้ละ
ใจไปใจลอยไปหอดหน่อไม้แล้วอุตส่าห์เศร้าหามือสองมือได้ดิ พุ่นนะครับผม
คิดหอดหน่อไม้แล้ว
เออเศร้าหาสองมือสองสองมือสามมือเป็นระเบิดระเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยปาดเห็ดโอ้ คือบ่ถืออยู่ไหม เห็ดอยู่พี่น้อง <laughs> พุ่นนะครับ ปืดพี่น้องเอ้ย พุ่นนะป่าทั้งเทิงลงมาปีหยังมันยังบ่กีดเจ้าของ เออดึงออกเออ บ่แห้งบ่ได้เอาอันนั้นนะเสียกฟางมาเป็นกองเสียให้ <laughs> สมัยตะกี้อันเป็นหมออันเสียกเขาจะมาเฮ็ดเป็นกองเสียเนาะเจ้าเคยได้บ่ เคยบ่
ว่างมาสี่ตัว
เออเอาเฟงเอาฟางมาสีสมัยอันเล่นกีฬาสี
มันเอวอ่ะ มันเอวอ่ะ
เออแล้วก็เฮ็ดเฮ็ดมัดแอวแล้วก็เฮ็ดเป็นอันอันอันอิหยังก็อันมวยมวยผมอันมวยผมอันเฮ็ดอันชกมวยได้ไหม พี่น้อง
สุกหน่อยจังได้เคยเป็นไม่ เคยเห็น
เอ้าเวลาเขาเจ้าอันนี้ ให้แบบว่า เปิดเพลงเกมกีฬามันสิมีการเปิดเปิดงานก่อนนั่นไหม ก็เอา
อืม
นักเด็กเด็กน้อยมาเต้นน่ะนะ
อืม
มาเต้นท่าชกมวยนะ
อืม
ก็ก็เฮ็ดเสือกฟาง เฮ็ดเสือกฟางอันอ้อมหัวคือจังอันอันอัน อันนั้นมวยนะ
เบิ่งเห็ด
ว้าว โอ้โอ้ยเกือบข่อยตก มาจัดกับมาจัดมาจัดกับมาจัดข่อยคักแน่หลาย ปาดเบิ่งเนี่ยพี่น้องสั้นกับสั้นพุ่นน่ะ กำลังคิดอันอันเรื่องอันเส้นน้อยอยู่ มาจากของเลย ตายตายตาย อุ้ย
เอาเรื่อง
คุณนะครับผมพี่น้องมาลุ้นกันต่อครับ
เบิ่งเห็ดที
ก็ให้เป็นบากีอยู่ โอ้ย ตายน้ำตาแตก ปาดนอนหลับบ่นอนมื้อเลย คุณน่ะ
เอาเป็นเรื่องอื่นเนื้อเก็บเห็ดก็สนใจเห็ดสนุกเลย
เอาก็บอก ว่าเรื่องเห็ดไปนำเว้าเรื่องอันอันที่ว่าประวัติไปนำตัว พุ่นพุ่นพุ่น
โอ้ เห็นแต่เอาเบิดแล้วบัดนี้
พี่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  หัวแห้งไหลเจ้าของหน้าขอเราว่าป้ามาเก็บเห็ดหน้ากุดอืมตอนนี้ครับ พุ่นนะครับผมพี่น้อง
เก็บไว้ช่วยก่อน โอ้ย
หัวอะไรก็จนไอพี่มาเอาพี่ก่อนพี่ โอ้โห อ่า ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง เมื่อกี้เนี่ยก็ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อผู้ใดตื่นน้ำมาบ่อย
ไม่ตื่น กินกาแฟสมาธิ
ผู้ใดกินกาแฟอัน ตอนเช้าๆบ่ายๆกัน แก้วกาแฟหัวไก่อันขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง อืมตื่นแห้งพะโล จนไงหลังทวนมานึง แห้งจนถึงกันคู่
เดี๋ยวไปต้มน้ำ
เกือบตกน้ำ
โอ้เจ็บท้อง เจ็บท้องกินตำบักหุ่งหมดละ โอ้
ขึ้นตะบงหงทั้งหมักคอ
ทั้งบอกขอทั้งตำไทยทั้งตำลาว
โอ้ย
เออ
ข่อยได้กินไรก็มูเห็ดสองถ้วย พูดพี่น้อง ครับ ดอกน้อย ปุ่นนะ <laughs> เพิ่นเสียว เพิ่นเสียวดอกน้อยหน่อยโอ้ยพี่น้อง
หน่อยไปได้จ้ะ ยังเราบัดนี้
ปาดเห็ดอะไรเนี่ยไม่กินได้ไหมเนี่ยโอ้ยพุ่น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 
ไก่ปู
พุ่น โอ้ย ปาด
กล่อง ไข่หูลายตา ปื๊ดอย่างนี้มันแย่กันเกิดข้างแง่แท้
ปาด ปาดงัดออกมางัดเป็นเงาเลย
ฮะ
งัดเป็นเงาเลย
เดี๋ยวเสียมมางัดเอา
เอ อนี่
อุ้ย
ปาด
เอาใส่ถุงแพ็กห่าง
ตัดเลย
แพ็กส่งห่างเนี่ย
โอ้เห็ดก็จังเห็ดอันนั้นบ่เห็ดนางลมเห็ดหยังก็
เออที่เขาเอา
พุ่นน่ะพี่น้อง
หากมาใส่น้ำนี่
ปาด เบิ่งเห็ดภูพ่อพี่น้อง เหี่ยวเหี่ยว
มันดินอย่างก็
โอ้เหี่ยวคือภูพ่อนี่พี่น้อง
ดิน ดินดินแห้งแตกแล้วแห้ง
พี่สีเป็นภูพ่อได้นี่พี่น้อง
โอ้ยเกิดดนก็ธรรมดาละ
พี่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 
เอาไปหอดผุนมาอยู่พี่
เอาเก็บไหมเอาบ่เห็น
โอ้ยมันเต็มมือ ดูดูดู
นะครับ ปาด
นั่นขวามือนะเนี่ย
ผู้ใดเบิ่งถึงสองอี
นี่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 
ผู้ใดเบิ่งถึงสองอีพีพี่น้องก็จะได้หัวขวนตอน ติดจานนี่แหละ คือคือคือ
เก็บมาเก็บมาเอ้ยมา
โอ้ยหัก เอา
โอ้ยดอกแบบงาม
อันท่วงว่าหันเพราะถ้าได้เก็บดิพี่น้อง อันท่วงว่าหัน พี่เราบ่เก็บตั้งเทิงพี่
เก็บมาใหม่อีก
ป้าดพี่สีเงาตั้งเทิงคืองามแท้ พอเก็บพอเก็บมึงนี้ไว้ไปให้พี่น้องเบิ่ง นี่นี่นี่เอาดอกนี้ก่อน
เอา
นี่
เอาเป็นเบิดเลย
นี่น้ำ พี่พี่น้องมาเบิ่งดอกนี่ผมมาเบิ่งอันเงานี่ครับ คุณน่ะ โอ้ยเงานี้อลังการมาก มีแต่ดอกงามๆเลย ปืด ดูดูดูพี่ชี ตรงนี้ครับโอ้พี่น้องครับ
หืมแย่กัน
นี่กัน เอาเลยเอาเลย ปาด อู้ดอกจังสีเนาะ กินเสียบ บานบ่เท่าพอดีพอดี ก็ยอมมันเอามันห่อนเนาะ
เอาขนาดเอาทุกมือเฮ็ดบ่รุ่นเฒ่าก็มีรุ่นหนุ่มก็มี
เอาแต่เห็ดได้จะเอาก้อนขี้หินไปนำเด้
อุ้ยอีหลี
แขวบ่ยั่งเด้ มันแห้งเถ่าอยู่ เอามันไว้ดนๆในแขวก็ได้ พูดนะ
อืม นั่นเห็นว่าโอ้ยขาดเบิด
ยังหน่อยๆก็ให้ยำมัน อีหยังก่อเขาเอิ้น
ยำยัง
ยำอีหยังก่อ ให้มีแขวอันนั้นยำลูกอีหยังก่อ ซอยจุน้ำเพิ่นแหน่
<laughs> มันยำอีหยัง
<laughs> มันสิเข้าช่องห่าง ยำซอยจุบ่แหลก พูดนะพี่น้องป้านเจ้าของกินนี่พี่น้องก็บอกไปซั่นล่ะ
เม่นบ่ล่ะ
บ่กินดอก บ่กินดอกพี่น้อง
บ่กินหน่อย
บ่กินหน่อย พี่พี่น้อง
กินเถอะละ
บ่เคยกินซอยจุจ้าเทื่อในชีวิตพี่น้องเอ้ย อันมือหนึงไปล่ำ บ่บ่สิบอกเพิ่นชีวประวัติอีกแล้ว <laughs> มือหนึงมือหนึงไปล่ำอยู่งานงานล่ำงานเจ้าภาพพี่น้อง มานี่อันเพิ่นเฮ็ดอัน กับข้าวกับบ่มาจักเทื่อพี่น้องหมอลำก็หิวข้าวหิวข้าว สิไปถามกินข้าวนำเจ้าภาพก็ย้านอยากอายเพิ่น พุ่นน่ะเฮ็ดปาด ปืด พวกนี้ดอกเห็ด
เอิ้นเป็นตะขมหลายแท้
วันนี้อัน ผัดเพิ่นสิเอาผัดเพิ่นสิเอา
ดอกยัง อุ้ยบ่เห็นดอกนี่โอ้ยคือบ่เห็นดอกนี่
ผัดเพิ่นสิเอามาให้กินพี่น้อง เพิ่นเอาซอยจุมาให้กินบาดนี่ ตำบักหุ่งหยังก็บ่มี
อืม
ซอยจุก็บ่มีข้าวบาดนี้พี่น้อง
อืม
มีแต่ซอยจุกับอันแจ่วเพียเพิ่นเอามาให้
อืม
วันนี้ก็เลยได้ซิมซอยจุหมดถ้วยหนึงพุ่นบาดนี้ กินเป็นตั้งแต่ตอนนั้นมาซะ นั่นละครั้งแรกในชีวิต
ประวัติประวัติครั้งแรกบ่
โอ้ยดอกนี้พี่สี
ประวัติความเป็นมาที่ได้กินบ่หิวข้าวหลายบ่
หิวข้าวแห้ง
บัดนี้แซ่บซ้ำ
อืมมันงานต่อเนื่องกันมันงานทั้งกลางเว้นกลางคืนมันบ่ได้กินข้าวบ่ได้พักป๊าดพี่น้อง
อืม
เบิ่งดอกนี้ครับ โอ
ดอกเดียวอิ่ม้
ย ปืดปืดพี่น้องเบิ่งแน่เบิ่งปุ้ย
อ้ามาคักมาเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยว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 
อุดมสมบูรณ์แท้
ป๊าดพุ่นป๊าดอีหยังนั่น
เอาปื้
อีหยังนั่น
น
อีหยังนั่น
ก็งามแท้สองดอกนั่น
เออแบบงามเลยพี่น้องเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อง
อืม อืม
มึงไงล่ะ สมงามที่พี่น้องมึงไง โอ้ย ปาดเก็บเก็บเก็บพี่สิ
งามคักแท้
พุ่นน่ะขี้ดินกระไร แกงแกงอันน้ำดีๆเด้อเฮา
<laughs> เก่งน้ำล้างดีๆบ่เก่งน้ำดี
ล้างดีๆ แกงน้ำดีๆ
ๆอ๋อบ่
บ่แม่นว่าแกงน้ำดีๆแกงน้ำดีๆให้ขี้ดินมันออก ปาดขา
อืม
งามแห้งพี่น้องเมื่อวานนี้ยังบ่บานปานนี้เด้ครับ
นั่นแหละเนาะเนาะ
แต่ว่าแต่มันเห็ดคนละหม่อง เห็ดเห็ดคนละหม่อง อันนึงไปส่งตะเวนออกมือนี้มาส่งตะเวนตกพี่น้อง อันพี่น้องบ้านหนองสร้างเพิ่นก็ พอสิอ่านออกอยู่แล้วครับว่าหม่องใดเป็นตามี
<laughs>
โอ้ยหัวหัก มันดึงบ่ออกเออมันดึงบ่ขึ้นมันแหน
มันดึงบ่ขึ้นมันแข็ง ดินมันแข็งนี่ล่ะ เที่ยวก็ได้ปาด
นะครับ
ก็ได้ปาดค่ะ โอ้ยตัวนี้มันใหญ่มันดึงบ่ขึ้น
เอองัดลูกออกมาโหลดเออเสร็จแล้ว พี่ สองดอกนี่กล้ามันพี่น้อง
สองดอกนี่คืองามคักงามแน่
นะ
โอ้ย
เห็ดยูคาของแท้พี่น้องเกิดอยู่ในเงายูคา
<laughs>
พุ่นนะ
ของแท้ของแท้
แท้แท้วะ
อืม โอ้ย
เล็มออกเล็มออกเล็มออกโอ้
โอ้ยมันตาย
คือคาเห็ดปวกเป็นตำแซ่บดีทีครับ
อืม เป็นเส้นคือจังขายให้ปะ
อืม ครับ ปาดพอแล้วครับพอแล้วพอแล้วพอแล้ว ปาดดอกเห็ดแหม ปืด
หน้าไม้นี่คือหมานแท้มีแต่ดอกใหญ่ๆ
ปาดเบิ่งเนี่ยเบิ่งเนี่ย
เอาสิสิเก็บแนวเด้อบัดนี้
เดี๋ยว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 
ตายบัดนี้ ไม่อยากตกตาดิ อ้าวเฮ็ดจังได
กิ่งตกคักๆนี่แล้วข้าเจ้ายืนอยู่ทาง
อ้าว อ้าวเฮ็ดจังไดบัดนี้
นะครับพี่น้อง
มันค่อยสิปาดหับเอาดอกมันนี่ มันก็ตก้ตา
โอ ย
อืม
ปาด
เอามาเอาแล้วก็
ปาดปาดปาดเอาเอา ดอกแน่นดีครับพี่น้อง
อืม
แน่นหนาถาวร
มันมีหม่องติด
ผู้หนึ่งชงเทิงผู้หนึ่งอยู่ข้างล่าง คุณ โอ้ย
ไม่เป็น
พี่พี่พี่ พี่พี่ครับ
บ่ท่านมันขี่หินนะหมื่นขวบแล้วเด้อ
ขี้หินจึงที่ผ้าแถลก
หยิบขึ้นมาเลย
อึ๊บเอ้า ครับ มันบานไหมพี่น้อง <laughs> ตอนแรกย่างไกลไปแล้วด้วยครับ โอ้พี่น้องครับมึงดอกเห็ดครับ ตะปูติปีปาด
อีพี่นี่ไหม
จะดอกอ้วนๆเนาะ
อ๋อ งามอีดี ตาตา
ปาดพี่ พี่น้องครับ จะดอกอ้วนๆ
อุ้ยหัว
หัวขาดระบบงานหัวรุดอีเลย
หัว งัดยังได้กระบอกขึ้นมันขาดต่อ บ่งัดขึ้นมาแล้ว
นี่ดอกนึงครับ
งัดลงหัวขาด
โอ้ขาดอีเลย
ปาดเอาหัวขาด
กรอบมันกรอบ
นี่ก็
พี่ครับผมพี่น้องครับ <laughs>
โอ้ยดุนนี่
รุ่นอะไรเนี่ยรุ่นหกสิบ หกสิบยังเหลือไหม
อื
โอ้เจ็ดหกสิบกว่าหกสิบห้า
ม
ได้อยู่ได้อยู่ ระวังมัดแสดงนะ นี่ดอกนึงครับ ดอกนึงครับผมพี่น้องโอ้เกือบอยู่ตีนน้ำเลยพี่น้อง คืองามเท่
ละ
พี่น้องบางเนี่ย เห็ดเพิงพี่น้อง
เห็ดเพิงเห็ดเพิง
โอ้ยดอกงาม พี่ครับดอกนึง
เพิง โอ้งามอีดีเนาะโอ้ยถ้าเพิ่นบ่มีรถขมนี่คือสิคักคือสิแหน่
โอ้ย เพราะว่าคนเก็บ
อืม
แตกแตนแล่นมั่ง ครับ
เอาดอกเดียวพอ
ดอกเดียวดอกเดียวพี่พี่พี่น้อง
เอา ที่ตาหักแท้
เฮ้ยตะปูอยู่
ปานนอนตะแคงอยู่เตียงแล้ว
ครับ
ใบใหม่ไปเบิด
อีกดอกหนึ่งครับ
สีคือใบใหม่ครับ
หนุ่มๆเลยครับ
อืม
ครับผมพี่น้องดอกหนึ่ง
นี่เป็นดอกเป็นดอกก็มีเป็นโม เพื่อนไปไหนหมด
ไงเพื่อนมัน
<laughs> แสดงว่าอีกพวกนึงแหละเกิด <laughs> หัวหลุด
ดอกหนึ่งครับ ดอกหนึ่งครับงามๆเลยครับ สียางเลาะไปเบิ้งเห็ดอยู่ครับผม พี่อีกดอกหนึ่งครับผม หนึ่งดอกครับ อุ้ยสองดอกยังน้ำกันพี่น้อง บ่ว่ายังมาเลาะเบิ่งจังว่าบ่ได้เอาหยังมาครับ ว่ามันมีบ่ยังมาสำรวจเบิ่ง ยังบ่หลายดอกยังห่างบ่บ่อยก็เลยเก็บเอาแบบนี้ครับ พี่น้อง เก็บมากองไว้ จะไปรอหันเห็นบ่
บ่
บ่มีเลย
บ่มีเลย
เดี๋ยวไปรออีกฝั่งหนึ่งมันบ่มีมาครับ ฟังบ่อยๆก็เห็นอยู่ห่างๆครับ
มันห่าง
เอาแม่ดอกนึง เอามา โอ้หัวขาด
สมันหลุดไว้เถอะ
ดอกนึงครับนี่โดนดอกจังเสีย
จังดอกงามอยู่ มาทางใหม่จะเห็นมุมใหม่ ดอกไม้
ย่างไก่มาแล้วบ่จักตัวนั้น อีก นี่
ตัวนั้นเท่าแล้ว
เท่าแล้วที บ่ทันได้เท่า
ก่อนเลยเนาะ
นี่เป็นจังซี่แล้วนี่ตอนเขาเห็นน่ะ อ้ายุ่งมัน
แม่น
บ่แม่น ลูกยุงบ่
มันยุ่งลูกยุ่ง
หึ
<laughs> หมายความว่าจังได๋
นี่ นี่
อ๋อบ่เห็น โอ้ย โอ้ย
หัวหลุดหัวก้อน
ดินแข็ง
มันนอนอยู่ยังไงเนี่ย ต้องปาดอีกลายหนึ่งเลย นะ
ยังหน่อยๆอยู่เกิดใหม่อีก
บ่เอายังได้แดดก็ดอก
โอ้มันเอาเถาก็มีนมก็มีโอ้ เนี่ยรู้จัก หมดไงแล้วบ่
นะครับสามดอกสี่ดอกห้าดอก หกดอก
อืม โอ้ย ดึงบ่ออก
หกดอกหกดอกหกดอก
เหนียวค่ะ
หกเจ็ดแปดเก้า เก้าดอก
โอ้ย อืมมันดึงบ่ออก ขาหัก
ครับ ครับ โอ้ดอกบางไงนะดอก นะ
ดึงก็บ่ขึ้น
น้องพี่น้อง
นี่
โอ้ยหอมมากใจ
มือทาง
พี่น้องน้องใหม่มิตรน้อยใหญ่ๆครับ พี่สีเปลี่ยนเป้าหมายแล้วครับมา เจ้าเก็บเห็ดต่อเด้อเพิ่นว่าก็สิไปเอาหน่อใหม่เพิ่นว่า เพิ่นนะครับทาง เสียงทางหน่อใหม่อยู่ขั้วขาขั้วขาอยู่ฟังเพิ่นครับ บ่บ่สิเก็บเห็ดครับผมพี่น้องพี่ มาเก็บเห็ดครับผมแม่ๆครับ อืม เห็ดยูคาดอกสวยๆตันๆ นะครับ ครับ อืม ครับผม มีอยู่นิดหน่อย เออพี่สีเป็นเก็บมาครับ
ป้า หมายหอม เรียงถังเอาไหมเหนื่อยแล้ว
พี่สีเก็บมาเมื่อกี้พี่น้อง เป็นหาหน่อใหม่เพิ่นก็เก็บมาเนาะ
โอ้ย อีที่สองนี่คือว่า เราหดอดทนค่ะ
จากเหงาบ่เหงาแล้วข่อยก็จนข้านไปนำ ปลารับดง
เดี๋ยวมันจะรู้
เออย่างก็บ่ไหว ย่างไปนำขาน้ำคู นะพี่น้อง เห็นหน่อไม้บ่ได้ เอาหลายอย่างหลาย พุ่นน่ะหน่อไม้มันนอบักง่ายพุ่นนอนนอนแห่งน้อยไง
ยางออกห้อยมาแล้วมั้ย
นอนแห่งน้อยไงพี่น้อง
นี่เม็ดยังดอกน้อยๆอยู่
อึ๊บสองดอกครับ มันขอดลงหลายบ่
หลายเหมือนกันเนาะ บอกให้กับบอก
โอ้ยเห็นอยู่ข้าอยู่บนพี่น้อง ไปแหลดไปแท้ เหี่ยวเหี่ยว ออกแต่ตอนใดหนอ จนเหี่ยวหมดแล้ว เบิ่งพี่น้องเมื่อยหลายจนถอดถุงมือละ
มีที่สอง
อีพี่สองจะพากันเฮ็ดเด้อบาดนี้เด้อพี่น้อง
อันนี้คลิปมา
มันสิมานองมาแนงมาดิ พี่สีเมื่อยแอกแหลกพี่น้องเอ้ย พูน
โอ้คลิปเลย
พูนนะ พี่ พี่ ครับ
เก็บมา
อันนี้พี่สีเก็บมาแต่กอไผ่กอไผ่ฟังพุ่นบ่
แม่นเห็นมันกากไปเออ
ป้าคือดอกไงคือดอกม่วงดีแท้
มันเกิดใหม่ดิเนี่ย
นี่พี่น้อง
แต่ว่าไม่แค่นี้
โอ้ดอกเห็ดพี่น้องพุ่นพุ่น บ่ไหวจนถอดถุงมือแล้วเมื่อยหายใจบ่ออก
เก็บมากองไว้
เลือดบ่แล่น
เออ
พุ่นนะครับโอ้ยพุ่นดอก
อีพีสองเงาเลย
เหี่ยวแล้ว เหี่ยวเหมือนแอแลเลย แบบร้ายครับผม
นี่ดอก
อันนี้ก็จะเป็นน้ำมะคอต่อ
<laughs> จะบ่ได้ข้านเข้าห้องน้ำ
จาก เห็นยังไงมันมันเมื่อยเนี่ยมันก็อยากกินสมเนาะ
กิน กินโสมบุญสิเป็นเลี้ยงหน้ามันเมื่อย
เออ พี่พี่น้อง
สิบ่ได้ข้านเข้าห้องน้ำ
เอานี้ก่อนเอานี้ก่อน
โอ้บ่แม่นแนวบันไดเด้
แซงมันเถอะว่าว่าแต่เวลาไปเฮ็ดคลิปตื่นยามมื้อเช้ามันป
บ่
เจ็บท้องปวดท้องก็พอแล้ว
เพิ่นบอกให้กินวิตามินซีหลายๆบ่เคยกินบักขอบ่
อืม กินคอหลายๆได้กินมะคอ
วิตามินซี
วิตามินซีเด้เพิ่นบอกว่ากินวิตามินซีหลายๆนะ
มันดีขึ้นบ่ล่ะบัดนี้ดีขึ้นอยู่แม่นบ่
โอ้ยเข้าห้องน้ำมื้อละสิบเที่ย
แต่ว่าเศร้าหยังก็
ฮะ
เศร้าหยังก็
เจ้าอีหยังก่อน
เศร้าเกิดขี้มูกชึดๆบ่แต่ว่าก็แล่นเข้าห้องน้ำแทน
แม่น เพิ่นว่าเป็นภูมิแพ้เพิ่นบอกว่าให้กินวิตามินซีหลายๆเพิ่นว่า
เออ เป็นน้ำบักคอ
ไปนำบักคอเว้ยพี่น้องในก็บ่ร้อนแล้วพี่นะ พุ่นน่ะ
ใส่อีกเอามันอยู่ที่
พูน ในก็บ่ร้อนหมดแล้วครับยามันบ่ซี่คัก
ยันซี่หน่อย ซีหน่อย
โอ้ โอ้
วิตามินซีหน่อย
ยาวิตามินซีหน่อยในก็บ่ร้อนแล้วพี่น้องเกิดลงหมดฮอดในพุ่น เออบ่กอโลนึงเขากินเบิดผู้เดียว
โอ้ ยันแต่ผู้อื่นแย่งบ่
ว้ายอยากเก็บท้องบาดใดบ่ต้องเบ่งหรอก พุ่นน่ะป๊าดพี่น้อง เอาเข้าใส่หอดพ่วง
สี่หลายค่ะ
พุ่นวิตามินซีหลายคัก พุ่นน่ะ ว่าเดี๋ยวก็ยากอยาก
กินก็กินเนี่ยมาแรงแล้วมันยังบ่ได้ไปเก็บเห็ด
โอ้
กินเนี่ยมื้อเช้าบ่ไหว
พุ่นพี่น้อง
ก็ต้องสิแล่นเก็บเห็ดสิแล่นของนะ
อันคนไปกินเม็ดน้ำเจ้าก็ย้อนว่าคนกินวิตามินซีนี่แหละ <laughs> พี่พี่ เหมือนทั้งหมดเหมือนแห้งหอดสีหัวพุ่น อีพีที่สอง เงาครับ นี่ครับ
อ่าอยู่ถึงบ่
เอ้า
อิหยัง
นี่ดิ อ๋อสองดอกนี่งามงามพี่น้อง
เพิ่นตะบวันนี้เมื่อยละ เพิ่นแห้งละปาดขาเฮ็ดก็บ่ขาดวันนี้ เอ้า ข่อยย่างไปนำอยู่บ่
บ่ บ่มีดอก
ใส่ย่างไปทางใด
อืม
ย้อนไปใส่
บ่มีเว้ย บ่มี บ่มีดอกพี่สีทางนี้
บ่มีบ่อันโลผีโลผีย่างย่างย้อนมาพี่
ยังย้อนบ่
มาทางนี้
ยังย้อนบ่
แม่น
ย้อนแบบไหนย้อนแบบนี้
ย่างย้อนแน่บ่
เออ โอ้ย
ย้อนหมายถึงว่ากลับมาทางที่
เอาบ่นึกว่ามันยังย้อนแบบนี้
โอ้ ย่างไปซื้อกับผู้หญิงบ่
มื้อนี้สิได้หัวหรือสิได้ไห้บ่พี่น้อง อันอารมณ์ดีดีมื้อนี้
เออ ยังไงสิ
ลอตเตอรี่ไว้ที่ถือกี่บ่ใจพี่น้องหกล้าน
โอ้
โอ้ย
ถือว่าสิบ่ได้มาเก็บเห็ด
มาบ่ยาวออกมาหารถเหรอครับผมพี่น้องครับ ออกมาหารถเหรอถา พี่สีครับพี่สีเพิ่น ยังเอาหน่อไม้อยู่ครับผม ไม่ไหวไม่ไหว ยังหาเห็ดอยู่ค่ะเมื่อยเอเลยพี่น้องเลย อีพีแรกได้หลายหลายพี่น้อง ดอกงาม อีพีที่สองแห้งมวนแบบนี้พี่น้องเลย อีพีที่สอง กับมวนอีพีที่อีพีแรกกับมวนครับ ดอกเห็ดมีแต่ดอกงามๆครับแม่ๆครับ สุดยอดเลยครับมือนี้เอ้า สุดยอดเห็ดเลยครับมือนี้ครับ นี่ครับผม อีพีที่สองก็ได้เห็ด เครื่องกระตาครับผมพี่น้องเกือบเต็มกระตาครับ เก็บสองคนกับสีไว้เนี่ยครับผมขั้นบ้าบอยเก็บผู้เดียวนี่ได้ที่ได้หลายนาทีอยู่ครับผมพี่น้องบ้าบอยเก็บกับเอื่อยครับกะทิไว้ไว้เนี่ยครับกะทิ บ่ได้หลายนาทีปานใดนะครับผมพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับบ้าบอยกะทิขอขอบคุณแม่แม่พี่พี่นานาครับที่ซอยเขามาให้กำลังใจ มาเป็นกำลังใจให้บ้าบอยดินดินอีสานพี่ฮดินดินอีสานสามีอีสานปลาตลอดจน น้องเมฆน้องไอครับผมผมบ้าวโตครับ เมื่อนี้บ้าบอยกับพี่สีกับสิขอตัวออกเมื่อก่อนขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบนะครับผมให้พี่น้อง มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอันนี้เป็นตา อีพีแรกนะครับผมนี่พี่น้อง ตาอีพีแรกครับ ดอกเห็ดครับมึงพี่น้องงามงาม อันนี้ตาอีพีสองครับ นี่อีพีสองครับผม สรุปผลงานไว้สำนีสักก่อนครับคอยพบกันคลิปหน้าให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงกันสุขุสุขแง่งเป็นกำลังใจให้ลูกหลาน บ่าวบอยดินอีสานพี่ฮดินทินอีสานสามีอีสานพะเลาะ บ่าวตูนำนี่เด้อครับ สำหรับคลิปนี้ไว้สำนีสักก่อนพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ